ลาบูบูคนหล่อมาแล้วครับ เออ ลาบูบูมาครับผม มาครับ เดินมาเดินมา เออเออเออ เออนะเออลาบูบูเนี่ย
ลาบูบูลาบูบู
ไม่ตัดรอน้องด้วยลูกปะ
เดี๋ยวพูดได้คือเท่อะไรเรา
มาครับผม
คือปวด
เอาขึ้นมีของสิ
โอ้โหขึ้นรออะไรเฮ้ย
ไปไป มาลูกมามามา พี่ตะเราอย่ามาปล่อยมือน้องนะลูกนะ
ไปลูกไปเออครับถ้าพาน้องเดินไปเรื่อย
โอ้ ลาบูบูคนหล่อทำไมหล่อจังเลย เดินครับเดิน อัดเต้นเต้นเต้นก่อน เออไปย่างย่างย่าง เอิ้นตาวอ่ะ ไป ไปเดินค่ะ เออ มาครับมาครับ มาลูกมา มาครับลาบูบู เดี๋ยวมาลูก โซ่ตึงตึงตึงเตะอะไรลูก ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับผมไม่เป็นไรครับ โอ เค ไป
พ่อจ๋าเดี๋ยวหนูจับน้องเองนะ
เอามาให้ป้าถือ มาครับ เอามาครับมาครับ พี่นิตาจับอยู่ครับผม
มาเรียไป ลาลูบูเรียไปเลยนะครับผม
ลาบูบูหันมาค่ะ
ครับผมมา
เอาพี่ตาหันมาค่ะ
มาลาลูบู ลาลูบูลาลูบูลาบู
เอาลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะลาบูบู
ลาลูบูด้วยกัน
โอ้ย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 ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะ
น้องอย่างน่ะ
เอาลองลุกขึ้นลูก
น้องน้อง
มาป้าลูกป้าลุกขึ้นลุกขึ้นหนึ่งสองสาม
น้องร้อนหรือเปล่า
ตึง โอเค
มา
หนูไม่ต้องอุ้มน้องลูกมันจะพาน้องล้มค่ะ
มา จะอุ้มน้อง มาพาพาหนูอุ้มน้องหน่อย
เอารับมือลูกไหมลูก โตเกียวลูกครับ โตเกียวลูกครับผม
อุ้มน้องเองป้าเดี๋ยวอุ้มน้อง
หืม
มามามาชึด
หนึ่งสองสามลุกขึ้นก่อนครับ
ชึดชึดชึด
อืดตึงไป
เอ็มเอ็ม
เอาพี่จับมือน้องนะพี่นะ พาน้องเดินช้าๆค่ะพี่ลูก
เอ็ม ลาลูบูจะหล่นนะ ลาลูบูจะหล่น
พี่ พี่น้องเรียกค่ะพี่ โอ้ยจะเป็นหลงแห้งแล้วลูกเอาลูกคืนเขาลูกคืนคืนครับ ป้าป้าป้าเอาขึ้นว่าน้องลูกระบาดลูก ป้า
ร้อน
ลูกครับพี่ อืด ตึงป้า เดิน มาครับ ลูกมา มาหาป้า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 พี่พี่ เดินไปหาพี่นี่จ๊ะ ฮะ โอ้ยอยู่ข้างนอกค่ะ
พ่อเอาให้หน่อยละ พ่อเอาให้หน่อย
เออเดี๋ยวป้าเอาให้
เอา
ไป
ป้าไปเอาให้หนูก่อน